เดเนียลไหนเดเนียล วันนี้เดเนียลจะมา เอาดอกไม้มันที่หลุมศพ คุณย่าพ่อแล้วก็ลุง
Certosa. Certosa.
อือฮึ
Questa è la Certosa di
เชโตซา สุสานดิ
Ferrara.
เชโตซาดิเฟลาล่ะ สุสาน ที่ไว้กระดูกเนาะเออ ที่ไว้กระดูกที่อหยังก็เดเนียลhave body ไหมอ๋อ have only bone
No, no, body.
อ๋อ หลุมฝังศพน้ำ มีศพ อยู่ในนั้น เป็นที่ไว้กระดูกที่ฝังศพอะไรก็ว่าไป สุสานนี่แหละ
Free holiday. Free holiday.
อืม important man เหรอ
Family.
อ๋อครอบครัว big family นะครอบครัวใหญ่คนต่างๆ
Look, Latin language. Very Latin language.
อืม
Big family.
ไปเดเนียล have อะไรนะ have your nonna and your uncle and your father ไหม
No, my father stayed in here.
อืม
With many people.
พ่อจะอยู่อีกที่หนึ่งวันนี้มาไหว้ย่าแล้วก็ลุงพี่ชายของพ่อ
Big family
อืม
can make this.
อันนี้ของครอบครัวใหญ่ Big Family
Year
อ๋อ
Big family have.
อืม ครอบครัวใหญ่ๆก็จะเป็นนี่เนาะ ก็เหมือนแบบว่าที่ไว้กระดูกหรือฝังศพของตระกูลต่างๆอะเนาะ อืม ไปค่ะ Dani ไปจ้า go ใหญ่อยู่นะเนี่ยเนาะ Dani เนาะ big เนาะ big เนาะ
Yes,
สุสานใหญ่
Look how many people. Look how many people.
อืม หลายคนแหละตระกูลหนึ่งนั่นแหละ ของแต่ละตระกูลน่ะเนาะ ของเฟลาล่า สุสานใหญ่อยู่
Very, very old, very old.
อืม
You see, 1807.
อ๋อ ปี1873ก็นานอยู่นะ 1869โดนอยู่ อ๋ออันนี้เหมือนทำใหม่นะเพิ่งทำ อืม อือฮึ มันเข้ามาทำใหม่ See become before no have become before have อืม นี่ก็เหมือนใหม่นะเพราะว่าตอนที่มาคราวก่อนไม่มี ไปหาคุณย่า <laughs> อันนี้นานแล้วแหละ อ่ะฮะ Long time ago นานมาก ไปหาคุณย่า อืม เดี๋ยวนี้เอาดอกไม้มาให้คุณย่า คุณย่าอะไร What name ยอม
Mercedes.
ฮะ
Mercedes.
Uncle เหรอ
My grandmother.
Grandmother name Mercedes
Nonna Mercedes.
Name same ค่ะ
Name same car.
เอามาซื้อขึ้นรถยนต์แต่ Mercedes นะ
Same. Maranini, the second name.
อ๋อมาแล้วนี่
She married Bani
อืม
Giancarlo.
โอเค
My nonno Carlo. Carlo.
อืม
Sorry, not Gian.
นามสกุลคุณปู่ นานนี่ว่านี่
This is my uncle,
อืมอันนี้คุณลุง
Giancarlo.
อืมโอเค
Giancarlo.
ลูก same you ไหมเนาะนั่นนะ
Ah, sì.
โอเค ไหนล่ะกระบอก Where you go?
You go take water.
อ๋อ จะไปใส่น้ำเหรอ No, have water already.
Better put water.
อ๋อ จะเอาน้ำใส่ในนี้แล้วก็เอาดอกไม้ใส่ เป็นดอกกล้วยไม้เนาะ นั่นนี่ <laughs> โอเค put water inside โอเค ใส่น้ำแล้ว ไป สวยนะดาเนี่ยนะ flower ดานี่ อะไรนะ ออคิดนะ กล้วยไม้เนาะ
Yeah, from Thailand.
อ๋อ กล้วยไม้มาจากเมืองไทย <laughs> Orchid from Thailand ร้านขายกล้วยไม้ ดอกไม้สิ เออ เขาบอกว่ากล้วยไม้เอามาจากเมืองไทย มีสีขาวแล้วก็สีม่วง ก็เลยเอาสีขาว Have violet color and white. We take white. ไป เอาไปใส่ให้คุณย่า โอเค สิ นั่นนี่ turn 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 ออกคี come outside หันออกมาติล่ะอ่าฮะ โอเคก็สิก็สิ <laughs> ถามมาบ่คุยบ่อธิษฐานอะไร no ไม่อธิษฐานไม่คุยอะไร แค่สัมผัส อ่ะ เพจนอนนาเซนมีลอตเตอรี่ <laughs> ขอหวยนอนนาสิ <laughs> ขอหวยคุณย่าสิ เออ ถูกลอตเตอรี่สิ <laughs> Joking เด้อ เว้าเล่นไปสั่นล่ะ Big นะ
Mm. Ah, big so much.
อือฮึ
Hmm?
Can walking holiday.
No, no, have.
อืม อ๋อ อาจารย์ใหญ่ ครูใหญ่ดิ Big teacher หืม ครูใหญ่แล้วก็ Big มังปะนะ บาทหลวง
Writer. Big writer.
มีนักเขียนด้วย บุคคลสำคัญต่างๆแหละอะว่าไปเนาะ
Luigi Borsari. Big lawyer. Luigi Borsari.
หืม มี
Big artist.
ทนายความแล้วก็ big artist จิตรกร อืม อืมอืม
This we
อืม
is famous, famous pilot.
อ๋อ
The tomb of famous pilot.
หลุมศพนักบิน
Him die in Second War.
อ๋อตายในสงครามโลกครั้งที่สอง
Him boss from Mussolini.
อ๋อ
Him boss from Mussolini is the boss fascist in Ferrara.
อ๋อบอด
Sì.
And slowly down. อ๋อ
You want see tomb very old,
อืม
but how much old?
นี่ I believe on
Guarda qui.
เก่าแก่มากเลย
1097.
อืม นี่1907นานมากเลย Long long time.
In the Second War,
สงครามโลกครั้งที่สอง
people fighting Nazis
มีคนต่อสู้กับนาซิส
and fascists.
ฟาสซิสต์ ต่อสู้กับนาซิสต์แล้วก็ฟาสซิสต์
The Nazis take the people fighting with them
นาซิสต์เอาคนที่ต่อสู้กับเขา
and bring them here
เอามาไว้ตรงนี้ ตรงกำแพงนี้
in this wall, in this wall.
ตรงกำแพง
And
กำแพงที่สุสานนะ อันนี้คือที่สุสานอ่ะ
in the night of 11 August
คืนวันที่ 11
1944,
สิงหาปี 1944
here die 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 people,
ตาย7คน
and after another 2 people.
แล้วก็หลังจากนั้นก็2คน วันที่ 20 เดือนสิงหาปีเดียวกัน 1944
The story Second War is very sad.
เรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่สองมันแสนเศร้า
It's very sad.
Every the war นั่นแหละ make sad story
Yes, but the war
Incredible ทุกสงครามเลยมันเนาะ
about Nazis, the war about Nazis and Germany and the Second War is very terrible.
แสน เศร้า
Very terrible.
สงครามกับนาซิสและกับเยอรมัน
Yes.
very ไม่มีคำจะบรรยาย Put people
See,
เอาคนมายืนเรียงกำแพงแล้วก็ยิง
put people qua, these people qua, and there stay Nazis, where you stay you, stay Nazis, and kill nine people.
ฆ่าทั้งหมด9คนยิงตรงนี้ ตรงสุสานนี่แหละ ก็มีคนออกคนเข้าอยู่ตลอดเวลาเนาะ นั่นนี่เนาะ นั่นนี่ Have people come, people go, people come, people go. <laughs> มีคนทำงานอยู่ตรงนี้ มีคนเข้าออกอยู่ตลอดเวลา
Here is monument. National monument.
Monument คือหยัง อนุสาวรีย์ติ หรืออะไร เรื่องราวเนาะ สถานที่ต่างๆ มันก็มีเรื่องราว